มาทำเค้กผ้าขนหนูสวยๆสำหรับเป็นของขวัญของที่ระลึกกันค่ะ พับผ้าขึ้นไปให้มีสามเหลี่ยมสองมุมแบบนี้นะคะ จากนั้นจับปลายสามเหลี่ยมทั้งสองมุมพับลงมาค่ะ จัดให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพับครึ่งค่ะ จัดผ้าให้เรียบร้อยก็พับลงมาอีกครึ่งได้เลยค่ะ จากนั้นค่อยๆม้วนเข้ามา มืออีกด้านหนึ่งม้วน อีกด้านหนึ่งก็คอยจับผ้าไว้ค่ะ เราจะม้วนไปจนสุดเลยนะคะนำปลายผ้าสอดเข้าไปเก็บด้านในแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ก้อนเค้กออกมาแล้วค่ะ ทดลองปิดฝาดูก่อนได้ค่ะ ว่าตัวเค้กพอดีกับกล่องไหม อย่าลืมเผื่อพื้นที่ด้านบนสำหรับตกแต่งด้วยนะคะ เมื่อได้เค้กตามที่ต้องการแล้วก็นำริบบิ้นมาติดเข้าด้วยกันแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปบริเวณกึ่งกลางก้อนเค้กของเราค่ะ ใช้กาวติดจากนั้นก็นำโบมาติดทับลงไปได้เลยค่ะ ได้ก้อนเค้กสวยๆ ก็ตกแต่งได้เลยค่ะ อยากจะใส่ดอกไม้ใบไม้ผลไม้ตรงไหนตามชอบได้เลยค่ะ เค้กผ้าขนหนูขนาด หนึ่ง ปอนด์ทำจากผ้าขนหนู cotton หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดเช็ดตัว ยี่สิบสี่คูณสี่สิบแปด นิ้วค่ะ เป็นของขวัญของที่ระลึกแจกได้ทุกโอกาส หรือทำเป็นของขวัญสำหรับรับไหว้ผู้ใหญ่ในงานแต่งก็ดูดีมากๆค่ะ เค้กผ้าขนหนูก้อนนี้ตกแต่งด้วยดอกไม้ ก่อนที่จะเสียบลงไปเราจะพับลวดขึ้นมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ใบไม้หรือผลไม้เพื่อให้เสียบง่ายนั่นเองค่ะ เค้กผ้าขนหนูนอกจากจะสวยงามไม่เหมือนใครแล้วยังสามารถแกะใช้ประโยชน์ได้จริงอีกด้วยค่ะ ถูกใจผู้ให้ประทับใจผู้รับใครกำลังมองหาไอเดียทำของขวัญของที่ระลึกนำไอเดียนี้ไปทำกันได้เลยค่ะ หรือสนใจเซ็ตผ้าและอุปกรณ์สำหรับนำไปทำเอง สอบถามกันเข้ามาได้เลยจ้า